ทำไมหมอถึงลาออก คับที่อะอยู่ได้ คับใจอะอยู่ยาก งานหนักมันก็ส่วนหนึ่งเนาะ แต่ว่าทุกคนก็รู้ใช่ไหมว่าหนักกายไม่เท่ากับหนักใจ อันเนี้ยย้ำว่ามันเป็นอาจจะเป็นแค่บางโรงพยาบาลเท่านั้นเนาะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ลาออก ส่วนมากเกิดจากเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้างานที่ไม่ดี เหมือนเราไปทำงานทุกวันแล้วเราไม่มีความสุขอะ เราก็ไม่อยากทำงานแล้ว ถึงได้เงินมากน้อยแค่ไหน เราก็รู้สึกมันไม่ไหวแล้ว มันหนักใจอะ มันหนักอก ส่วนเหตุผลที่ข้อหนึ่งที่ทุกคนรู้กันอยู่แล้วแหละ ก็คือเรื่องของรายได้ ที่มันไม่สอดคล้องกับภาระงานที่ได้เนาะ คนอาจจะไม่เข้าใจเรื่องสวัสดิการอะ อันเนี้ยก็คือได้ใช้ทุนหลายที่อย่างเงี้ย บ้านพักแพทย์ ห้องพักแพทย์ มันก็ดีระดับมาตรฐานนะ แต่ว่าบางครั้งมันความสะอาดอะไรเงี้ย อาจจะมีการดูแลไม่ทั่วถึง คนที่ทำงานเหนื่อยมามากๆอะ กลับมานอนที่บ้าน กลับมานอนที่ห้องอะ แล้วเห็นห้องที่มันแบบ เออ